ทุกคนมีความต้องการทางโภชนาการเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน หรืออายุเท่าไหร่ โภชนาการพื้นฐานเริ่มต้นด้วยกลุ่มแมคโครนิวเทรียนซึ่งได้แก่โปรตีน ไขมันและคาร์โบไฮเดรต และกลุ่มไมโครนิวเทรียนซึ่งได้แก่วิตามินและเกลือแร่ รวมทั้งไฟโตนิวเทรียนซึ่งหมายถึงสารอาหารจากพืช หากเปรียบเทียบกับบ้าน โปรตีนคือก้อนอิฐที่ก่อตัวขึ้นเป็นโครงสร้างของบ้าน โปรตีนช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมเซลล์ของเรา วิตามินและเกลือแร่เปรียบเสมือนปูนที่ทำงานควบคู่กับก้อนอิฐ โดยทำหน้าที่หลายร้อยอย่าง เพื่อช่วยให้ร่างกายทำงานได้เป็นปกติ และช่วยเสริมสร้างสุขภาพพื้นฐานให้แข็งแรง ไฟโตนิวเทรียนช่วยปกป้องคุ้มกันความแข็งแกร่งของอิฐและปูน กรดไขมันโอเมก้า สาม ช่วยดูแลรักษาระบบไฟฟ้า และประปาภายในบ้าน เพื่อให้ทำงานประสานกันอย่างต่อเนื่องราบรื่น เปรียบได้กับการช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบในร่างกาย หากคุณรับประทานสารอาหารที่จำเป็นเหล่านี้ไม่เพียงพอ ร่างกายจะอ่อนแอ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ นิวทรีไลท์ นำเสนอสารอาหารพื้นฐาน สาม กลุ่มที่มีคุณประโยชน์สำหรับทุกคน เพื่อให้ได้รับปริมาณโปรตีนในอาหารอย่างเพียงพอ ขอแนะนำโปรตีนชนิดผง ซึ่งคุณสามารถใช้ผสมกับอาหารหรือเครื่องดื่ม เพื่อเสริมโปรตีนจากแหล่งธรรมชาติ แหล่งของกรดไขมันโอเมก้า สาม ที่ดีที่สุด คือปลาที่มีไขมัน กรดไขมันโอเมก้า สาม จะช่วยให้ร่างกายของคุณได้รับกรดไขมันจำเป็นอย่างสมดุล ผู้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถรับประทานผักผลไม้ ห้า หน่วยบริโภคต่อวันได้ตามคำแนะนำ จึงหมายความว่าพวกเขาไม่ได้รับวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็น รวมทั้งไฟโตนิวเทรียนที่ร่างกายต้องการอย่างเพียงพอ คุณจึงควรเสริมวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นหลากหลายชนิด รวมทั้งสารสกัดเข้มข้นของพืชไฟโตนิวเทรียนให้เพียงพอ ดังนั้น สารอาหารพื้นฐาน สาม กลุ่ม จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างทางโภชนาการของคุณ